วันนี้มีโปรเด็ดอะไรมาแจกจ้า
โอ้โหวันนี้นะครับมีกิจกรรมแจกคันนะครับโดยช่วยเจ้าต้องใช้เจ้านิกะของน้าออสเพชรบุรีนี่มานะครับรอบนี้เขาแจกคันนะครับ Air Gear Titanium XT ที่เป็นไกด์ไทเทเนียมนะครับแล้วก็เป็นลาย X-Cross ทั้งคัน กติกาแจกคันจะเป็นยังไงนั้นตามผมมาดูกันเลย
เดี๋ยววันนี้มาแจกคัน Air Gear Titanium XT คันรุ่นนี้ผมใช้อยู่รับประกันเลยโคตรดี เดี๋ยวมาแจก ไม่กำหนดว่ากี่คัน แต่จะให้ยาวตั้งแต่วันที่ลงคลิป จนไปถึงวันที่ 20 พฤษภา กติกาง่ายๆ เพียงนะใช้คลิปแผ่นเสียงคลิปนี้นะครับ เอาไปประกอบคลิปแล้วใช้เหยื่อกบยางนิกะ เอาไปถ่ายคลิปรีวิวตกปลายังไงก็ได้นะครับ ความยาว1 นาทีขึ้นไปนะครับ โพสต์ลงช่องของตัวเอง ยอดหัวใจ 3,000 ใจ มีปฏิสัมพันธ์คอมเมนต์การแชร์ มีปฏิสัมพันธ์นะครับ รับไปเลย1 คันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ โอเค มาสำหรับคนที่อยากได้คัน เรามาเอาใจท่านแล้วนะครับ กิจกรรมดีๆมีให้เล่นกดติดตามไว้เรื่อยๆโอเคไปเล่นกิจกรรมกัน
เข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมครับอย่าลืมเลยนะครับนี่ถ้าต้องการกบนิกะเพื่อไปทำกิจกรรมแจกคันของน้องออสเพชรบุรีนะครับอย่าลืมกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับด่วนเลยนะครับเร็วๆเขาแจกคันนะ